ในสตูนี้ใครใหญ่สุดก็ต้องครีมไลท์สิคะหมายถึงเป็นพี่ใหญ่อะนะ คลิปนี้ค่ะครีมจะพาทุกคนไปดูว่าการเป็นพี่ใหญ่ของครีมทำอะไรบ้าง จะฮาจะน่ารักและแสนดีขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ดื้อมาก มุ่งสู่หนึ่งล้าน sub กัน สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องครีมไลท์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาในลุคนี่ให้ดูก่อนชุดเรา
ว้าว
ไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทแต่อย่างใดนะคะครีมจะมาในลุคพี่สาวคนโตไงครีมอยู่ในสตูเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ทำอะไรมาบ้าง หรือว่าน้องๆเคารพไหม เราไปสัมภาษณ์ดีกว่าว่าน้องๆแต่ละคนคิดว่าครีมเป็นคนยังไงค่ะ
โหตรงนี้
นี่อันนี้ก็คือโบ๊ท
อะไร ใช่ครับ
อันนี้บาสเห็นปะแยกถูกปะ
ใช่เพราะโบ๊ทใส่แว่นบาสไม่ใส่แว่น
<laughs>
อ๋อเขารู้ทิกไง
สัมภาษณ์เลยคิดว่าพี่เป็นคนยังไง
เพราะผมไม่ค่อยเจอผมว่าผมรู้สึกว่านิ่งน่าจะดูเป็นผู้ใหญ่
มีอะไรอีก
ถ้าเหมือนผู้ใหญ่ก็จริงแต่ถ้าใครรู้จักอาจจะเหมือนเด็กอ่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์อันนี้มึงไม่สนิทใช่ไหมเนี่ยใช่ครับประมาณนี้ครับ
เออขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะฝากช่องน้องๆปิ้งแบบไว้
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ฟอสคิดว่าพี่เป็นคนยังไงคะ
ขายประกันฮะ
ไม่ใช่
อืมคนดีครับเป็นคนดีฮะ
อันนี้เลย
ตอบยากครับเขากำหมัดอยู่
อ๋อนี่มาตอบดีแบบแบบ
ร้ายมากครับพี่คิมอยู่ในกล้องกับต่อหน้าอยู่นะจะเป็นแบบน้องฟอนอย่างงู้นอย่างเงี้ยแต่มุถ้าแบบหลังกล้องนะไอ้ฟอน เอาจริงไม่ใช่พี่คนโตครับแม่แม่แม่ฮะก็ในคลิปอ่ะคือตัดต่อจะทำแบบใส่โพะโพะโพะอ่ะจริงๆคือโพะเองฮะ
เสียงจริงแบบ
เสียงจริง
อย่างเงี้ย
อ่าผมก็ต้องแบบ acting แบบไม่เจ็บไงแต่เขาจะดูพี่คิมเป็นคนรุนแรง
ไม่แต่ฟอสเขาเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้ว สาวๆแบบไว้ใจได้เลยปกป้องได้แน่นอน
วันนี้คุณพูดดีเนี่ย
ว้าว
อ่ะดิฉันเป็นคนยังไงคะ
คนดีครับพูดดีฮะพี่คิมเป็นคนพูดความจริงครับไม่โกหก
แค่นี้เลย
อย่าว่าเดี๋ยวอายุสั้น
ไปดีกว่า
แล้วลากมากลางแดด
คุณคิดว่าดิฉันเป็นคนยังไงคะ
คุณเป็นคนด้วยเหรอครับ ผมนึกว่านางฟ้ามาตลอด
อ๋อสอนเพื่อนดีนะเนี่ย
อะไรครับ อ๋อเป็นคนยังไงเหรอครับ คนดีครับเสียงดังครับเสียงดังครับ ดีแล้วก็ชอบสอนผู้อื่นครับแล้วก็เป็นมีความสามัคคีด้วย
ปวดหัว
คิดว่าคุณเป็นคนไงครับ
คนพิเศษก็ตอบไป
เป็นคนน่ารักครับ
อะไรอีก
สวยครับ
อันนี้
แค่นี้ครับ
เอาเรื่องความจริงเอาความจริง
มีความเป็นผู้ใหญ่สูงครับบางทีผมก็ <laughs> ติดเรื่องนี้ก็โดนนะแล้วก็เป็นคนข้างๆครับแล้วก็เป็นคนข้างๆครับ
นี่ แบงค์
อ้าวดีแม่
คิดว่าพี่เป็นคนยังไง
พูดได้เหรอวะเดี๋ยวยูต่อยผมเป็นผู้ใหญ่น่ารักน่าเคารพน่าเกรงขาม
เออ
ดูเพื่อนผมกลัวตลอดแหละกลัวจนยันนี้ที่ว่าชวนไปไหนก็ไม่ไปด้วยแล้วหลอกหลอกน่ารักครับเป็นผู้ใหญ่อาวุโสที่สุดในสตูน่านับถือสวยสวยครับ
เอา ตัดแค่สวยน่ารักกว่าอะไรยังไม่ทะเลาะ
เอา เอาช่วงอายุเยอะด้วยนะ อายุอ๋ออีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ
มือโคตรหนักเลย
จริงเหรอ
เคยมีครั้งหนึ่งพี่ครีมตีผมนึกว่าโดนถีบอ่ะเออจริง
จริงเหรออยากเห็น
แหวะแค่นั้นแหละโดยรวมแล้วดีครับดีดอกครับผม หลอกหลอกหลอก
และนั่นนะคะก็คือคำตอบของน้องๆแต่ละคนว่าเขาคิดว่าครีมเป็นคนยังไงจากที่ฟังดูก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเคารพเราหรือเปล่าเคารพบูชาแล้วก็ให้เกียรติอืมคิดว่าเราเป็นพี่ใหญ่คนสวยใช่ไหม ใช่ วันนี้นะคะครีมก็เลยแบบว่าอยากทำอะไรแสดงถึงความเป็นพี่ใหญ่ให้น้องๆเห็นนิดนึงเฮ้ยจะบอกว่าสตูนี้นะคะเขาจะแบบเถียงกันบ่อยมากบางทีเถียงกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็จะไม่มีใครห้ามหรืออะไรนะก็จะเถียงกันไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จะยอมกันเองครีมนะคะจะโชว์ความเป็นพี่ใหญ่ก็คือจะมาเป็นศาลตัดสินให้เป็นการยุติมาดูสิว่าครีมจะทำยังไงบ้างอะว่าแต่เราไปบีบไหมให้ทะเลาะกันก่อน <laughs> เพราะว่าตอนนี้สามัคคีกันมากดูสิคุยกันแบบไม่มีเรื่องทะเลาะอะไรกันเลย
ว้าว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นเราไปทำอาหารก่อนก็ได้
โอเคงั้นเราทำอาหารก่อนเนาะเดี๋ยวอยู่ไปเขาก็งองแงกันเองโอเคปะเราจะมาโชว์ skill แม่บ้านแม่เรือนของพี่สาวคนนี้นะคะก็คือจะทำ breakfast ให้น้องๆกิน
ข้างนอกก็เสียงอะไรวะ
เสียงดังมากเขาทำอะไรกันไปดูไหม
ไป
ปะปะระหว่างที่เราทำอาหารอยู่นะคะก็ได้ยินเสียงดังมากก็เลยออกมาเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นคือ ตั้งเวทีมวยเองแล้วค่ะดู คุณรับบทเป็นอะไรคะการเล่นครั้งนี้
ผมเป็นเซียนมวยครับคู่นี้เขาจับคู่กันมานาน
อ๋อ
มันเป็นศึกระหว่างพ็อปกับพ็อปใช่ว่าใครจะเป็นพ็อปเบอร์หนึ่งซึ่งแบบการทำงานคือมันวัดกันไม่ได้เลยต้องวัดกันด้วยกำลังครับน้องๆไม่ควรทำตามฮะคุณต้องเดินไปถือป้ายก่อนยกที่หนึ่ง
อุ้ยคุณฉันเป็นพี่ใหญ่ฉันไม่ทำอะไรแบบนี้ค่ะ ฉันเป็นพี่ใหญ่ฉันไม่ทำอะไรแบบนี้ค่ะ เราไปทำอาหารก่อนดีกว่า ตกใจนึกว่ามีอะไรเราไม่เล่นนะแบบนี้เราเป็นพี่ใหญ่ไงเราก็แบบ โอ๊ยทุกคนเห็นไหมน้องก็จะเล่นอะไรแบบนี้นะคะเราต้องค่อยๆตอกแบบว่า ทำไมมันออกอะคะอ๋อ มันกระทะเป็นรูค่ะ นี่ ได้แล้ว นี่ เดี๋ยวเราไปตามน้องๆมาทานข้าวกันดีกว่านะคะดูว่าอาหารของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันค่ะ
อ้าว
อ้าว
นี่ค่ะ
เอ้าทำไมไข่ดาวมันเละอะ
เออทำไมไข่ดาวมันเป็นลูก
ไม่แต่เบคอนกูได้สอง
เฮ้ยอันนี้ของกูแล้วนะ
เขาให้มา
อ้าวเดียว กูได้สวยสุดว่ะ
จริงเหรอ
กูรูปจี
อ๋อไอ้แบงค์
เดี๋ยวก่อน
เออแม่
ไม่ใช่ เอางี้ละกันเดี๋ยวแบ่งให้ใหม่โอเคไหมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาเท่ากันเป๊ะๆเป๊ะๆเลยจริงๆมันก็กินได้แหละเห็นไหมเด็กบ้านนี้คือแบบเรื่องเยอะนิดนึงอ่ะไม่เป็นไร ถอดก็ยากเอาใจก็ยากทำให้กินก็ยังจะบ่น ตรงนี้ เขาบอกว่าคนหนึงได้น้อยกว่าเอาคนละชิ้นพอ เรียบร้อย
ไม่เห็นเหมือนเลย นี่มันคว่ำไหมนี่มันหงายเนี่ย
แล้วจานน่ะจานไม่เหมือนกัน
เออ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
จ๋า ให้พ่อใจเย็น
อร่อยมากเลยนะ
ทำเองเหรอครับ
ทำเองค่ะเดี๋ยวน้ำมาให้นะครับไหม
ผม
อ่ะน้ำค่ะ
อุ้ย
ดื่มเดี๋ยวจะมีของหวานอีกนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเท่ากันเปล่าวะ
มาเทียบกันก่อนดิ
มันเท่ากันอยู่
ดื่มสดชื่น
ดีเหมือนแม่รู้จริงๆไม่ได้หวานน้อยนะแช่ไว้นานแล้วน้ำแข็งละลายหมด
เดี๋ยวมีของหวานด้วยแป๊บนึง กินเลยค่ะ นี่แล้วแต่เลือกวงไหนได้หน้าเท่ากันทุกอัน
กูก่อนแล้วกัน
มึงอย่าอย่าบอกนะมึงแบกนั่นไงกูว่าแล้ว
นายไม่ได้สิ
เองเป็นน้องเล็กสุดเองต้องกินเยอะ
ดื้อมากเฮ้ยพี่มีเสื้อมาให้ใหม่นะไม่เป็นไรใช่
ๆมีกี่ตัว
มีตัวหนึ่งอันนี้ไง
เฮ้ยไม่เอา
เอาแล้วให้คนเดียวได้ไง
เออเฮ้ยอย่าใส่ทับนาย
เราจะใส่ทับ
ไม่เอามันก็เลอะ
อย่าเดี๋ยวมันขาด
ไม่เอา อุ้ยแม่
อยากได้
มึงตีหัวกูมึงโตหัวกูพี่
เดี๋ยวพี่แบ่งให้
ไม่เอาจะเอาตัวนี้
ไม่เอา
ตัวนี้
ไม่เอาเขาไม่ผลิตแล้ว
นี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
เอาไปคนละตัว คนหนึ่งใส่ข้างหลังคนหนึ่งใส่ข้างหน้า
นายเอาไปเถอะโอ้โหนายเสื้อนายเท่มากเลย
อุ้ย
นี่
เราหล่อไหมเพื่อน
ใครเพื่อนมึงกูน้องมึง ไอพี่เวยต่อยหน้า
อย่าทะเลาะกัน
มันต่อยหน้าผมยาย
ยังไม่เห็นเลย
อุ้ยอุ้ย
อ้าวแล้วเธอไม่ใส่แล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วผมงอนพี่ชายผมผมไม่อยากเหมือนเขาสักด้วย
นี่ใช่เลยนะตอนตอนโตติดคุกติดตารางชัวร์
ข้าง หลังข้างหลังมีแต่ความสูงนะ
ไปแล้วบนหัวเฮ้ยหนูขอชาร์จแบตหน่อยดิโอ้พี่โม
แบตพี่จะหมดแล้วอะไร
เกมก็ตึง อะไรวะเนี่ย
อ่ะทุกคนโอ้ อ่ะใหญ่สะใจนี่อันนี้ก็คือปลั๊ก Power Connect ค่ะปลั๊กไฟที่มีเต้าเสียบถึง สิบสอง ช่องเออเขามีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะด้วยนะแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ๊ะไฟมันจะดูดหรืออะไรไหมเพราะว่าเขามีม่านการสัมผัสโดยตรงด้วย
โอเคมากเลยพี่
นี่สายยาว สาม เมตรนะคะ ลากไปแบบเล่นไกลๆก็ได้ เมื่อกี้จัดการไปแล้วหนึ่งปัญหานะคะ ต่อมาคือคนนี้สังเกตว่าเขาจะใช้หูฟังแบบที่มันไม่ใช่หูฟังเล่นเกมเล่นเกม
อ๋อแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล
เรานะคะโชว์ความเป็นพี่สาวไปหาซื้อหูฟังเล่นเกม Sony InZone เอช ไนน์ สามารถหาซื้อได้ที่ เจ บี นะ เราไปให้ดีกว่า ใช้ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นหูฟัง gaming ไร้สายนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถใช้กับ พี เอส ไฟว์ ได้ด้วย อ่าไหนลองซิ
สวยมาก
ตัวนี้เขามีโหมดชาร์จเร็วด้วยนะ ชาร์จแค่ สิบ นาทีนะคะ ก็สามารถใช้งานต่อได้ หนึ่ง ชั่วโมงเลย ถ้าเราชาร์จเต็มๆแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สามสิบสอง ชั่วโมง
ต้องลองซะแล้ว
เป็นไง
โอ้สเตอริโอ
ใช่เขามีแบบรอบทิศทางด้วยเป็น สามร้อยหกสิบองศา เอาไว้ใช้เลยนะคะ
ครับผมครับ
ไป เราไปหาอะไรทำอีกดีกว่า ยังไม่หมดนะคะครีมยังมีหูฟังนี่เป็น Logitech G Fit นั่นเองค่ะ ว่าแต่ไม่รู้จะเอาไปให้ใครดีเนี่ย เออ เฮ้ย สนใจไหมเนี่ยพี่ให้
เฮ้ยถามจริงพี่
จริง ลองเปิดดู จะบอกว่าหูฟังเนี้ยจุดเด่นเลยนะ ก็คือเขามีเทคโนโลยีนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Lightform นั่นเองค่ะ ไม่ว่าเราจะหูขนาดไหนมันสามารถที่จะปรับตามรูปหูเราได้อะลองใส่ หูฟังตัวนี้เนี่ยมาสามารถที่จะใช้งานได้นานถึง เก้า ชั่วโมงนะคะ แล้วก็บวก สิบเอ็ด ชั่วโมง ถ้าสมมติเราใส่กับเคสชาร์จ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอากล่องไปด้วย เฮ้ยเรียบร้อยค่ะวันนี้นะคะ รับบทเป็นพี่สาวคนโตก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปด้วยดี ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะจะบอกว่าครีมอ่ะเป็นพี่สาวคนโตจริงๆนะ ตั้งแต่ตอนเกิดมามีพี่น้องสามคนใช่ไหมครีมก็เป็นพี่คนโต แล้วก็จะได้รับบทแบบว่าเป็นพี่สาวมาตั้งแต่เด็กเลย พอมาอยู่สตูนี้ก็เป็นพี่คนโตอีกอะไรอย่างเงี้ยเออสงสัยเราเป็นวาสนาแล้วนั่นแหละ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ มาสร้างสีสันในชีวิตอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยได้ลองก็ได้ลอง ก็รู้สึกว่าชีวิตได้ทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นค่ะ แล้วก็สุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง เจ ไอ บี ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนสินค้านะคะ มาช่วยแก้ปัญหาน้องๆทุกคนในสตูเลย ใครที่สนใจสินค้า ไอ ที Gadget ไอ ที ต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ เจ ไอ บี นะ มีตั้งแต่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ไลน์ แอท เจ ไอ บี ออนไลน์สั่งครบ สามพัน บริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ แล้วก็น้องๆทุกคนที่มาถ่ายคลิปกับครีมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครีมด้วยนะ คลิปหน้าครีมจะทำอะไรต้องติดตามกันไปแล้ว บ๊ายบาย